กลศาสตร์ควอนตัมเป็นศาสตร์ที่ช่วยให้มนุษย์เข้าใจโลกในระดับเล็กที่สุด เช่น อนุภาคย่อย และอะตอม ซึ่งฟิสิกส์แบบดั้งเดิม ไม่สามารถอธิบายได้อย่างครบถ้วนจุดเริ่มต้นของกลศาสตร์ควอนตัมเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อมีปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยฟิสิกส์คลาสสิก เช่น การแผ่รังสีของวัตถุดำ และปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เหตุการณ์สำคัญในการกำเนิดกลศาสตร์ควอนตัม ทฤษฎีควอนตัมของแม็กซ์พลังค์ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย แม็กซ์พลังค์เสนอแนวคิดใหม่ว่าพลังงานไม่ได้ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องแต่เป็นหน่วยเล็กๆที่เรียกว่าควอนตา ทฤษฎีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาโลกในระดับที่เล็กที่สุด ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกของไอน์สไตน์ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์อธิบายว่าแสงไม่ได้เป็นเพียงคลื่นแต่มีลักษณะเป็นอนุภาคที่เรียกว่าโฟตอน ซึ่งนำไปสู่การทำความเข้าใจว่าแสงสามารถปลดปล่อยอิเล็กตรอนจากโลหะได้ โมเดลอะตอมของนีลบอร์ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นีลบอร์เสนอว่าอิเล็กตรอนจะโคจรรอบนิวเคลียสตามระดับพลังงานที่แน่นอน และการย้ายระดับพลังงานของอิเล็กตรอนจะปล่อยหรือดูดซับพลังงานในรูปของควอนตา หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แวร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กเสนอแนวคิดว่าการวัดตำแหน่ง และความเร็วของอนุภาคในเวลาเดียวกันนั้น เป็นไปไม่ได้อย่างแม่นยำ นี่เป็นกฎสำคัญที่ทำให้กลศาสตร์ควอนตัมต่างจากฟิสิกส์คลาสสิก สมการคลื่นของชเรอดิงเงอร์ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เออร์วิน ชเรอดิงเงอร์ ได้พัฒนาสมการคลื่นที่สามารถทำนายพฤติกรรมของอนุภาคในเชิงควอนตัม ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาอนุภาคในระดับอะตอม ผลกระทบของกลศาสตร์ควอนตัม กลศาสตร์ควอนตัมไม่เพียงแต่ทำให้มนุษย์เข้าใจโลกในระดับที่เล็กที่สุด แต่ยังส่งผลให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นเลเซอร์อิเล็กทรอนิกส์ และคอมพิวเตอร์ควอนตัมถึงแม้ว่าจะซับซ้อนแต่กลศาสตร์ควอนตัมได้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาวิทยาศาสตร์ และการพัฒนาเทคโนโลยีในปัจจุบัน สรุปได้ว่ากลศาสตร์ควอนตัมเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติ และจักรวาลทั้งในระดับอนุภาคย่อยและอะตอม และยังคงเป็นศาสตร์ที่มีอิทธิพลในการเปลี่ยนแปลงโลก ในด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง